สวัสดีครับ ในโลกปัจจุบันนี้เรามีความต้องการใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลในการที่จะ ใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่ง เทคโนโลยีดิจิทัลมีผลกระทบกับการทำงานในชีวิตประจำวัน ในการเรียนการสอนในการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของเราอย่างยิ่งตอนนี้ เช่นในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ ซึ่งก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ คนของเรานะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลและก็เท่าทันถึง การใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆนะครับนะฮะดังนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยร่วมมือกับทางกสทชนะครับจำเป็นที่ต้องให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการ ทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันและการรู้เท่าทันในส่วนของการเข้าถึงระบบเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับผม ปริญญายสิทธิ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับทางกสทชที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้กับประชาชนทั่วไปในเขตจังหวัดขอนแก่นนะได้มีความรู้ความเข้าใจและความเท่าทันถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในชีวิตประจำวันครับผม